สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์แล้วก็กลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยครับเวลานี้ปรากฏว่ากองบัญชาการกลางสหรัฐมีการโพสต์ภาพใน Twitter หรือว่า X พร้อมกับข้อความว่าเรือดำน้ำชั้น โอ ไฮโอ ที่กำลังเข้าสู่พื้นที่รับผิดชอบซึ่งตามภาพนั้นเป็นเรือดำน้ำที่กำลังลอยลำอยู่ในคลองสุเอซทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงไคโรประเทศอียิปต์นั่นเองนะครับแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดอย่างชัดเจนว่าเรือดำน้ำลำนี้จะไปปฏิบัติภารกิจอยู่ในตะวันออกกลางหรือว่าบรรทุกขีปนาวุธนิวเคลียร์ไปด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับ การที่สหรัฐมีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าวหลายฝ่ายก็มีความสนใจ เนื่องจากว่าเรือดำน้ำชั้น โอ ไฮโอ นั้นหาได้ยากมากเนื่องจากเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์บรรทุกขีปนาวุธไทรเดนท์ทูมีความยาวห้าร้อยหกสิบฟุตหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรกว้างสี่สิบสองฟุตหรือว่า สิบสามเมตรดำน้ำลึกได้ถึงแปดร้อยฟุตมีทหารประจำการสิบห้านายลูกเรืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบนาย ซึ่งสหรัฐนั้นมีเรือดำน้ำชั้นนี้ประจำการอยู่ทั้งสิ้นสิบสี่ลำการเปิดเผยของเรือดำน้ำในครั้งนี้จึงเป็นการเปิดเผยที่ทำให้เห็นว่าสหรัฐนั้นมีจุดประสงค์บางอย่างเพื่อที่ต้องการให้โลกนั้นได้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของสหรัฐอเมริกาในครั้งนี้ กองบัญชาการกลางสหรัฐมีการเผยแพร่ภาพเครื่องบินทิ้งระเบิด บี วัน ที่สามารถโจมตีนิวเคลียร์ได้ซึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ในตะวันออกกลางเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอีกด้วยในขณะที่แอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นได้เดินทางถึงตุรกีเมื่อช่วงเที่ยงคืนของวันที่หกพฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่นก็คาดว่าบลิงเคนนั้นจะพบเจ้าหน้าที่ของตุรกีเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์สงครามอิสราเอลกับฮามาสนอกจากนั้นแอนโทนีบลิงเคนก็ยังเดินทางต่อไปยังประเทศอิรักไปหารือกับทางด้านนายกรัฐมนตรีของอิรักอีกด้วย ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของตุรกีก็วิพากษ์วิจารณ์การโจมตีของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างหนักหน่วงโดยการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติและสุดสัปดาห์นี้เขาได้กล่าวว่าจะระงับการติดต่อสื่อสารกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลทั้งหมดอีกด้วยความเคลื่อนไหวตอนนี้เนี่ยครับก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เรียกว่าหลายฝ่ายนั้นจับตามองหวั่นวิตกว่าสถานการณ์นั้นจะลุกลามบานปลายเมื่อหลายประเทศในตะวันออกกลางนั้นเริ่มที่จะแสดงตัวแสดงตนชัดเจนนะครับว่าให้การสนับสนุนปาเลสไตน์โดยเฉพาะพวกเขาพูดถึงเรื่องของการที่จะตั้งรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นอิสระขึ้นมารวมถึงจะต้องมีการจัดตั้งเมืองหลวงของปาเลสไตน์ขึ้นที่เยรูซาเล็มตะวันออกโดยเฉพาะการนำเสนอของกษัตริย์จอร์แดนนั่นก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นกำลังมองในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นยังคงที่จะเดินหน้าให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างต่อเนื่องและพวกเขายืนยันนะครับว่าไม่ต้องการที่จะให้อิสราเอลนั้นยุติสถานการณ์การสู้รบในเวลานี้หรือว่าพักการสู้รบในเวลานี้เพราะมองว่าจะเป็นโอกาสของกลุ่มฮามาสที่จะรวมสรรพกำลังและตอบโต้ทางด้านอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ